ส่งกำลังใจให้ดาราสาวคนดัง เรียกได้ว่าสำหรับตลกหญิงชื่อดังอย่างส้มเช้งสามช่า ที่ล่าสุดต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดด่วน ซึ่งส้มเช้งเผยว่ารอบนี้ผ่าตัดนิ้ว ผ่าสามนิ้วเลยจริงๆ มันเกิดขึ้นจากที่ตนปวดนิ้วสะสมมาอยู่หลายปี อยู่ๆก็ปวดครบสามนิ้ว แล้วมันรู้สึกปวดจนรู้สึกว่ามันนูนขึ้นมา ทำให้นิ้วเรามันเสียรูป หมอก็บอกว่าผ่าตัดเลย เขาก็ขูดกระดูก แล้วก็ใส่สกรู พอฟังมันก็เหมือนเล็กน้อย ตนก็นัดวันผ่าจนเสร็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จนกระทั่งผ่านมา สิบเอ็ด วัน หมอนัดมาดูแผลแล้วตัดไหม หลังจากนั้น สาม วัน ตนไปญี่ปุ่น ก็เริ่มติดเชื้อ เริ่มมีหนองไหล บวมขึ้นมา อยู่ที่ญี่ปุ่น สิบเอ็ด วัน กลับมาก็มาหาหมอเลย จนได้รู้ว่ายาที่กินอยู่มันไม่ได้แล้ว หมอเอาเนื้อไปเพาะ จนได้รู้ว่าคือเชื้ออีกตัวหนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนยา ตนก็ทำงานตามปกติ จนครบเดือนยังมีหนองอยู่ไม่หายสักที สรุปว่าต้องผ่าตัดใหม่อีกรอบ เอาสกรูออก เพื่อรักษาแผล เอาเนื้อไปเพาะเชื้ออีกรอบ แต่ที่เลวร้ายกว่านั้น ก็คือเชื้อมันแรงมาก มันกัดกระดูกบริเวณรอบๆนิ้วเกือบหมดเลย ทางที่หายเร็วที่สุดคือตัดนิ้วทิ้ง ตนก็จำเป็นต้องเลือกอีกทาง ทำแผลใหม่ให้ยาฆ่าเชื้อทุกแปดชั่วโมง ตอนนี้หนองก็เริ่มแห้งแล้ว แต่ยังมีค่าการอักเสบอยู่ ตนไม่สามารถออกไปไหนได้เลย แต่ก็มีงานประจำที่ต้องไปทำบ้าง ก็ต้องไปแล้วเอายาไปด้วย กลับมาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกเหมือนเดิม สรุปคือต้องอยู่แบบนี้อีกเกือบ หนึ่งถึงสอง เดือน หรือ สี่ถึงหก สัปดาห์ พยายามบอกลูกว่าไม่เป็นอะไร เล็กน้อย แต่พอลูกกับตนถึงขั้นนอนร้องไห้ เครียด เราผ่านอะไรมาเยอะ กับการแค่ปวดนิ้ว ไม่เชื่อเลยว่ามันจะเป็นอะไรรุนแรงขนาดนี้ พูดว่าตัดนิ้วกับเพื่อนเหมือนจะขำ แต่พอจะโดนตัดนิ้วจริงก็ตกใจเหมือนกัน ตนเชื่อว่าแบบนี้ทุกคนสามารถติดเชื้อได้ มันไม่มีใครรู้หรอก